สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิลาโภชโยนิจังสภาสิทธิพระวันตุเมพระวันตุเต รวยรวยรวยสำเร็จสำเร็จสำเร็จ
องค์เทพผู้ยิ่งใหญ่ ราชาแห่งยักษ์ องค์เทพผู้ที่มีผู้คนเคารพบูชาทั่วสารทิศ อะไรกันที่ทำให้ผู้คนต้องมาขอพรและกราบไหว้ เพื่อมงคลชีวิตและความร่ำรวย เราจะพาทุกท่านไปรับชมกันในคลิปนี้เลย ท้าวเวสสุวรรณ สวัสดีครับชาวช่องทุกท่านนะฮะผมขุนสมานครับกลับมาพบกับทุกท่านเช่นเคยนะครับคลิปนี้จะพาทุกท่านไปที่วัดท่าอิฐปากเกร็ดนนทบุรีวัดริมแม่น้ำเจ้าพระยาที่เป็นสถานที่ตั้งของท้าวเวสสุวรรณท้าวเวสสุวรรณองค์เดียวที่แกะสลักจากไม้ประดู่เลือดหรือประดู่แดงนั่นเองเราจะสังเกตว่าท้าวเวสสุวรรณนะครับที่อยู่ในหลายพื้นที่เช่นวัดจุฬามณีหรือที่วัดอื่นๆจะทำจากปูนปั้น หรือวัสดุแต่ท้าวเวสสุวรรณที่นี่ไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือนเพราะว่าท้าวเวสสุวรรณที่นี่จะแกะสลักจากไม้ประดู่แดงหรือประดู่เลือดนั่นเองแกะจากไม้ทั้งต้นและองค์ท่านมีความสูงกว่า 2.5 เมตรมีประชาชนมากมายที่มีความเลื่อมใสในตัวท่านได้แวะมาขอพรขอโชคขอลาภไม่ขาดสายเรามาดูกันว่าท้าวเวสสุวรรณท่านคือใคร นะฮะ ท่านมาจากไหนทำไมผู้คนถึงนิยมมาขอพรและปีนี้ถือว่าเป็นปีแห่งยักษ์โดยแท้จริงทำให้กระแสของท่านมาแรงมากๆกันเลยทีเดียว เรามาดูข้อมูลกันว่าท่านคือใครมีประวัติความเป็นมาอย่างไรนะฮะเดี๋ยวมาชมกันในคลิปนี้เลยนะฮะ ว่ากันว่าในตำนานท้าวเวสสุวรรณเนี่ยเป็นพราหมณ์นะฮะทำอาชีพหีบอ้อยขายนะครับเป็นพราหมณ์ที่มีใจบุญสุนทานนะครับ วันหนึ่งเนี่ยท่านจะหีบอ้อยได้7หีบแต่ว่าการขายของท่านก็คือขายแค่6หีบ อีก1หีบเนี่ยท่านจะเอาไปบริจาคให้สำหรับคนยากจนคนยากไร้ และก็ยังมีจิตใจที่เป็นบุญเป็นกุศลนะครับค้าขายแล้วยังเอาเงินไปบริจาคให้กับผู้ยากไร้นะครับด้วยผลบุญนี้ท้าวเวสสุวรรณจึงได้รับพรจากพระพรหมและพระอิศวรนะฮะให้ท้าวเวสสุวรรณได้เกิดมาในภพชาติหน้าให้เป็นอมตะเป็นเจ้าของทรัพย์สินเป็นเจ้าของทรัพย์สมบัติของปัตตภี เป็นเทพแห่งความร่ำรวยเงินทองผู้คนจึงนิยมบูชาท้าวเวสสุวรรณเพื่อความมั่นคงมั่งคั่งนั่นเองและจึงเหมือนกับชื่อท่านนะฮะ ท้าวเวสสุวรรณเวส แปลว่าพ่อค้าสุวรรณแปลว่าทองท้าวเวสสุวรรณในความหมายหนึ่งก็คือ พ่อค้าอันมีทรัพย์นั่นเองนะฮะนี่คือความหมายในชื่อของท่านนะฮะ และในอีกตำนานที่ได้กล่าวกันมาแต่ในครั้งอดีตกาลนะครับ ในชาติก่อนที่ได้ทำบุญทำกุศลไว้มากมายนะส่งผลให้ชาติถัดมา ท่านได้เกิดเป็นกษัตริย์แห่งกรุงราชคฤห์มีพระนามว่า พระเจ้าพิมพิสาร ซึ่งได้เป็นสหายกับเจ้าชายสิทธัตถะนะฮะ เมื่อเจ้าชายสิทธัตถะได้ไปตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า ทรงเสด็จไปโปรด พระเจ้าพิมพิสารจนบรรลุโสดาบัน พระเจ้าพิมพิสารจึงได้ถวายพระเวฬุวันมหาวิหารให้พระพุทธเจ้าประทับจึงเป็นอานิสงส์ให้ได้วิมานที่งดงามและสวยงาม พระเจ้าพิมพิสารทำทานบ่อยทำให้มีทรัพย์สมบัติมากมายและเมื่อทรงเป็นเทวดาก็มีอำนาจมากครั้นได้เกิดเป็นเทวดาท้าวเวสสุวรรณตามความเชื่อความศรัทธา ท่านเป็นหนึ่งในสี่ท้าวจตุโลกบาลที่ทำหน้าที่รักษาทิศทั้งสี่ในสวรรค์ชั้นแรกของสวรรค์ทั้ง6ชั้นใครที่เข้าใจผิดว่าสวรรค์มี7ชั้นไม่ใช่นะฮะมีทั้งหมดแค่6ชั้นนะฮะชั้นที่ท่านอยู่ก็คือชั้นจตุมหาราชิกาซึ่งแบ่งออกเป็น4ส่วนโดยท้าวเวสสุวรรณเป็นเทพผู้ใหญ่ปกป้องสิ่งชั่วร้ายและเชื่อว่าเป็นเทพแห่งความมั่นคงโดยประจำอยู่ทางทิศเหนือและยังมีเทพอีก3องค์คือท้าววิรุหกะ ประจำอยู่ทางทิศใต้ท้าวธนรสหรือพระอินทร์ประจำอยู่ทางทิศตะวันออกและท้าววิรูปักษ์ประจำอยู่ทิศตะวันตกคนไทยเนี่ยตั้งแต่โบราณก็จะนิยมนำผ้ายันรูปยักษ์มาผูกไว้ที่หัวเตียงเด็กนะฮะเพื่อป้องกันวิญญาณร้ายไม่ให้เข้ามารังแกหรือป้องกันเด็กจากสิ่งชั่วร้ายนั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเคล็ดลับการบูชาท้าวเวสสุวรรณกันนะฮะว่ามีอะไรบ้างนะครับสำหรับคนที่ติดขัดในชีวิตนะฮะการเงินโชคลาภไม่ค่อยดีทำอย่างไรและไม่รู้จะหันหน้าไปพึ่งใครสามารถไหว้ได้ด้วยตัวเองนะฮะ ให้หันหน้าไปทางทิศเหนือนะฮะธูป9ดอกกุหลาบแดง9ดอกสวดศีล5แล้วก็ตามด้วยบทบูชาท้าวเวสสุวรรณหาข้อมูลได้ในลิงก์ด้านล่างนะฮะเดี๋ยวทางผมจะวางลิงก์ไว้ให้นะครับ นอกจากที่เราได้มาเยี่ยมชมท้าวเวสสุวรรณที่วัดท่าอิฐแห่งนี้นะครับเราก็มาพบกับพี่ชายใจดีเจ้าหน้าที่ของเรานะฮะที่มีข้อมูลดีๆเกี่ยวกับวัดท่าอิฐตรงนี้มาเสริมให้เราฟังว่าวัดท่าอิฐเนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจบ้างเดี๋ยวเชิญรับฟังข้อมูลดีๆจากทางเจ้าหน้าที่ของวัดได้เลยนะฮะ
ก็คือในส่วนวัดท่าอิฐนะครับ จังหวัดนนทบุรีเนี่ยเราจะตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา นะครับ ฝั่งตรงข้ามของวัดท่าอิฐเราเนี่ยจะเป็นเกาะเกร็ดนะครับ วัดท่าอิฐเนี่ยตามประวัติแล้วจะสร้างมา ตั้งแต่สมัย 316 นะครับในส่วนของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำวัดเนี่ยที่ชาวบ้านก็ดีแล้วก็ผู้ศรัทธาต่างพากันมาสักการะ ก็จะเป็นในส่วนของหลวงพ่อเชยนะครับเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์นะครับเป็นพระประธานประจำ โบสถ์นะครับซึ่งอยู่บริเวณด้านหน้าของวัดฝั่งถนนเนาะ และจากนั้นถัดมานะครับก็จะเป็นในส่วนของหลวงพ่อโตนารันทาทองนะครับอายุร่วม100 ปีเป็นพระพุทธรูปปางประธานพรจำลองมาจากประเทศอินเดีย นะครับมีความศักดิ์สิทธิ์มากคนที่สัญจรทางน้ำในสมัยก่อนไม่ว่าจะเป็นทางเรือชาวบ้านก็ดีหรือผู้สัญจรเนี่ยจะแวะที่วัดเนี่ยเพื่อสักการะขอพร นะครับแล้วก็ล่าสุดเลยที่ต้องเรียกว่าเป็น ไวรัลก็ดีเป็นกระแสก็ดีนะครับก็จะเป็นในส่วนขององค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับที่ผู้คนต่างพากันหลั่งไหลมาสักการะนะครับในส่วนท้าวเวสสุวรรณวัดท่าอิฐเนี่ยต้องบอกว่าของเราเนี่ยเป็นเอกลักษณ์คือเป็นท้าวเวสสุวรรณที่แกะสลักด้วยไม้นะครับเป็นไม้ประดู่เลือดนะครับหรือไม้ประดู่แดงนั่นเอง เราสร้างองค์นี้มาตั้งแต่ในปีพ.ศ. 2551 นะครับ ตอนนั้นในการนำของอดีตเจ้าวาดนะครับและจากนั้นเราก็ตั้งประดิษฐานไว้อยู่ด้านหลังวิหารหลวงพ่อโตมาเรื่อยมา จนถึงเมื่อครั้งน้ำท่วมใหญ่ปีพ.ศ. 2554 นะครับตอนนั้นวัดท่าอิฐเราน้ำท่วมขึ้นมาเกือบถึงระดับ ถ้าเป็นคนเรายืนนี่ก็ประมาณบ่าประมาณคอแล้วแหละในส่วนระดับ น้ำที่ท่วมนะแต่องค์ท้าวเวสสุวรรณเนี่ยก็ถูกน้ำท่วมเหมือนกันนะท่วมประมาณสักครึ่งองค์ แต่พอหลังจากเหตุการณ์3 เดือน 4 เดือนผ่านไปเนี่ยน้ำลดลงเนี่ย ปรากฏว่าองค์ท้าวเวสสุวรรณเนี่ยกลับไม่ได้รับความเสียหายอะไรเลย นะครับก็กลับเป็นจะเรียกว่าไงเป็นเหตุอัศจรรย์ก็ดีหรือเป็นอิทธิปาฏิหาริย์ก็ดี นะครับแล้วก็พอหลังจากนั้นมาก็มีผู้คนแวะเวียนมาสักการะอยู่เรื่อยๆแล้วก็เมื่อประมาณต้นปีพ.ศ. 2563 ย่างเข้าจะ 64 เนี่ย ก็มีเขาเรียกไงโซเชียลมีเดียเนาะมาถ่ายทำมาบันทึกมาเผยแพร่ก็ทำให้ผู้คนหลั่งไหลเข้ามาแล้วก็ในส่วนท้าวเวสสุวรรณวัดท่าอิฐเนี่ยก็มีชื่อเสียงมา ในช่วงนี้นะครับผู้คนที่มาสักการะก็ต่างมีทั้งในส่วนของประสบการณ์ก็ดีหรือเกิดอิทธิปาฏิหาริย์ต่างๆก็ดี นะครับ อันดับแรกเลยนะครับอันดับแรกก็จะเป็นในเรื่องของ โชคลาภนะครับเรื่องของตัวเลขนะครับแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องตัวเลขเนี่ยนะครับอันนี้คืออันดับหนึ่งเลยเวลาคนมาก็จะมาขอเรื่องเหล่านี้นะครับแล้วก็รองลงมาก็จะเป็นในส่วนของเรื่องทรัพย์สินที่ดินอสังหา สัญญาหรือว่าเกี่ยวกับธุรกิจใหญ่โตที่มีการเซ็นสัญญาหรือร่างสัญญาขึ้นมานะครับแล้วก็ถัดมาที่จากที่ผมรับฟังนะก็จะเป็นเรื่องของกิจการค้าการขายสุขภาพอะไรเงี้ยครับ ครับก็สุดท้ายนี้นะครับขออนุญาตฝากประชาสัมพันธ์นะครับในส่วนของวัดท่าอิฐนะครับตำบลท่าอิฐอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนะครับ ทางวัดเนี่ยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หลายหลายจุดนะครับให้ได้บูชาสักการะกันแล้วก็โดยการนำของพระเดชพระคุณเจ้าวาดนะครับพระมหาระนองทัศนีโยนะครับ ท่านเป็นพระผู้มีเมตตานะครับต่อศรัทธาสาธุชนนะครับแล้วก็มีองค์พระประธานศักดิ์สิทธิ์องค์ท้าวเวสสุวรรณองค์ศักดิ์สิทธิ์นะครับสำหรับท่านใดนะครับที่ไม่ติดภารกิจหรือวันหยุดก็ดีหรือในช่วงที่ว่างเว้นจากการทำงานก็ดีนะครับ อยากให้ลองแวะมาสักการะดูนะครับวัดบรรยากาศดีริมน้ำเจ้าพระยานะครับ ที่จอดรถเยอะนะครับกว้างขวางแล้วก็ มีสิ่งอำนวยความสะดวกให้ท่านนะครับแล้วก็ในส่วนของ เวลาเปิดปิดนะครับวัดท่าอิฐเปิดให้สักการะตั้งแต่6 โมงเช้านะครับจนถึง6 โมงเย็น แล้วก็ในส่วนห้องวัตถุมงคลนี้นะครับในส่วนของท่านที่จะเข้ามาเลือกชมหรือมาสอบถามรายละเอียดหรือติดต่อสอบถามเนี่ยจะเปิด9 โมงถึง5 โมงเย็นนะครับ ในส่วนของช่องทางการติดตามหรือติดต่อเนี่ยก็เข้า Facebook ได้เลยนะครับแฟนเพจนะครับวัดท่าอิฐท้าวเวสสุวรรณเจ้าแห่งขุมทรัพย์นะครับจะมีเจ้าที่แอดมินแล้วก็ข่าวสารงานประชาสัมพันธ์อัปเดตตลอดนะครับเชิญไปติดตามกันได้
ครับก็ขอบคุณข้อมูลดีๆจากเจ้าหน้าที่ของวัดท่าอิฐนะฮะถือว่าเป็นข้อมูลที่ชัดเจนแล้วก็ละเอียดนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่เคยมาผมอยากให้ทุกคนลองแวะมาทำบุญและมาขอพรต่อท้าวเวสสุวรรณนะฮะ มาเอาบุญกลับบ้านมาเสริมสิริมงคลให้กับตัวเองนะครับ สุดท้ายนี้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามช่องของเราฝากกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อให้ท่านได้รับทราบข้อมูลข่าวสารใหม่ๆที่เราจะนำมาฝากทุกคนเช่นเคย สำหรับวันนี้โชคดีมีเงินใช้เงินทองไหลมาเทมาได้จับเงินแสนได้จับเงินล้านกันทุกคนรุ่งเรืองร่ำรวยทุกท่าน สวัสดีครับ